วันนี้ก็จะมาแกงบวชฟักทองกันนะคะ ก็หั่นฟักทองเป็นชิ้นสลับ แล้วก็ ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ส่งใส่หม้อ จากนั้นก็นำกะทิที่เราคั้นเอาไว้นะคะ ใส่ลงไป ใส่ลงไปแค่พอท่วมนะคะ หรือว่าถ้าใครชอบก็ ใส่เยอะๆได้ค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ น้ำตาลปี๊บก็กะให้ให้หวานนะคะ ให้หวานกำลังดีนะคะ จะไม่ใส่ลงไปเยอะนะคะ เดี๋ยวเราชิมดูได้นะคะ ถ้าไม่ชอบเราค่อยเติมอีก แล้วก็ปิดฝา นำขึ้นตั้งไฟค่ะ จากนั้นนำขึ้นตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะคนนิดหน่อยนะคะ ถ้าใครมีใบเตยจะใส่ใบเตยลงไปด้วยนะก็ได้นะคะ เพิ่มความหอม แกงบวชฟักทองนะคะ เป็นเมนูง่ายๆที่อยากให้ทุกคนที่เป็นมือใหม่ได้ลองทำนะคะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยเนี่ย แค่เดือดอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวถ้าฟักทองจิกแล้วสุกก็เอาขึ้นได้แล้วค่ะ เดี๋ยวปิดฝาให้ให้เดือดก่อนนะคะ ให้เดือดดีๆก่อน ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ นี่ ใช้สารพีจิกดูนะคะว่า นิ่มหรือยังนะคะ เดี๋ยวถ้า
ยังอีกนิดนึง
อีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวถ้าสุกแล้วเราก็จะยกลง สุกดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักใส่ชาม สูตรนี้ก็ใช้ฟักทองประมาณหนึ่งกิโลกว่าๆนะคะ แล้วก็กะทิหนึ่งกิโล น้ำตาล น้ำตาลปี๊บจะอยู่ที่ สามร้อยกรัมถึงสี่ร้อยกรัมนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ